ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ หนูไม่ค่อยได้ไลฟ์นานแล้วว่ามันเป็นอาทิตย์หนึ่งหรอบ่หนูไม่ได้ไลฟ์นานแล้ว แต่ยังใส่คุ้มตา ยังแต่ใส่คุ้มตาบ่เอาค่ะมันเจ็บค่ะ ใส่อย่างอื่นดีกว่าค่ะ ใส่ใจดีกว่าเด้อนะคะ เชียร์ทีมไหนจ้าน้องเบล ทีมอะไรคะ ทีมอะไรคะ ขอปลายฟ้าหน่อยค่ะ อยากฟังเสียงเบล มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะปลายฟ้า ให้เขาพายังบ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆโตเป็นสาวแล้วสวยขอบคุณค่ะ ฟุตบอลที่ไหนคะหนูไม่รู้ว่าเตะที่ไหนนะอันนี้งานอย่างนี้